เอ๊ะทำไมบางคนเนี่ยอดมื้อเช้า แต่ปรากฏว่าทำไมน้ำหนักก็ยังคุมไม่ลง
หมอซี
หมอซี Doctor
Doctor
Inspire in Love
อินดี้
Indy คุณหมอพ่อลูกสาม
พ่อลูกสา ม
หลายคนวันนี้ครับน้ำหนักเกินเริ่มมีพุงเริ่มอ้วนง่าย หลายคนพยายามทำ IF อดอาหาร 16 ชั่วโมง อดอาหาร 18 ชั่วโมง เพื่อคุมน้ำหนัก สิ่งที่หลายคนไม่รู้คือไปอดอาหารมื้อเช้า แล้วไปกินมื้อเที่ยง ไปกินมื้อเย็น การที่เราอดมื้อเช้าเนี่ยร่างกายจะหลั่งไอฮอร์โมนคอร์ติซอลเพื่อมาเพิ่มระดับน้ำตาลให้ร่างกายของเราอยู่ได้ และไอฮอร์โมนคอร์ติซอลเนี่ยมันหลั่งจากต่อมหมวกไตครับ เมื่อเราไม่กินข้าวเช้า ต่อมหมวกไตจะถูกกระตุ้นให้หลั่งฮอร์โมนความเครียดหรือฮอร์โมนคอร์ติซอลและทำให้เกิดภาวะต่อมหมวกไตล้าในระยะยาวได้ เราจะนอนไม่ค่อยหลับ เช้าๆเราจะไม่อยากตื่น บางทีติดชากาแฟติดของหวาน และเราจะยิ่งอ้วนง่ายมากขึ้นนะครับ กลายเป็นว่าเอ๊ะทำไมบางคนเนี่ยอดมื้อเช้า แล้วไปกินมื้อเที่ยงมื้อเย็นแต่ปรากฏว่าทำไมน้ำหนักก็ยังคุมไม่ลง ถ้าเราจะทำ IF นะครับ จะอดอาหารหมอแนะนำนะครับ อย่าอดมื้อเช้าครับ ทานสารอาหารดีๆช่วงเช้า ไปอดมื้อเย็นครับ ใครมีเพื่อนทำ IF ช่วยคอมเมนต์มาบอกหน่อย หรือจะแชร์ไลฟ์นี้ให้กับเพื่อนๆได้เลยครับ